อาละวาดหนักสองโจรขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนลักตัดสายไฟค่ะ ร้อยตำรวจเอกกรชวันจันทร์ศิริรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายลักตัดสายไฟที่ร้านลิ้มเจริญฮาร์ดแวร์ ซึ่งเปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทปราณบุรีปากน้ำปราณ ตรงข้ามห้าง DIY สาขาปราณบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยชุดสืบสวนเป็นอาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้น โดยเจ้าของร้านได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูด้านข้างของอาคาร ที่ถูกคนร้ายใช้บันไดปีนขึ้นมาบนชั้น 2 ก่อนตัดตะแกรงลวดกันนกมุดเข้ามาตัดเอาสายไฟเมนเข้าบ้าน ที่ต่อมาจากเสาไฟจำนวน 4 เส้นยาว 58 เมตรไป ในที่เกิดเหตุพบรอยขาบันไดที่คนร้ายใช้เป็นอาวุธปีนขึ้นไปบนอาคาร ตำรวจจึงได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ก่อนไปตรวจดูที่บริเวณเสาไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์ พบสายไฟฟ้าถูกคนร้ายใช้คีมตัดไปได้อย่างชัดเจน จากการสอบถามเจ้าของร้านเล่าว่า เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะตนกำลังหลับอยู่จู่ๆแอร์ก็เกิดดับ ตอนแรกก็นึกว่าไฟฟ้าดับไม่ได้สนใจ จนตื่นเช้ามาเปิดร้านถึงทราบว่าสายไฟถูกคนร้ายลักตัดไปแล้ว จึงโทรแจ้งตำรวจ ส่วนค่าเสียหายประมาณ 15,000 บาท และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคลินิกรักษาสัตว์ข้างบ้าน ก็ถูกคนร้ายมาลักตัดสายไฟมูลค่าความเสียหายหลายหมื่นบาทเช่นกัน ซึ่งเจ้าของคลินิกได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ ก่อนนำภาพวงจรปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี จากการตรวจสอบกล้องวงจรพบว่าคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น 2 คน อายุประมาณ 25-30 ปี ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาจอดริมถนนหน้าร้านผู้เสียหายแล้วเดินเข้ามาข้างตึก เอาสายไฟที่ตัดทิ้งไว้ใส่ถุงปุ๋ยแล้วเดินขึ้นรถจักรยานยนต์ แล้วขี่ออกไปทางสี่แยกปราณบุรีสำหรับเหตุคนร้ายลักตัดสายไฟฟ้าตามบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอปราณบุรี เกิดขึ้นถี่บ่อยครั้ง จึงอยากขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด ชาวบ้านจะได้อุ่นใจ
68 70 เมตรเลยนะ ผมมาสองคนละ
ใช่